กรุงเทพมหานครนะคะชวนบุคลากรในสังกัดสวมใส่เสื้อผ้าแบบลำลองค่ะรวมถึงชวนการลดใช้พลังงานและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน กรุงเทพมหานครนะคะมีแผนแม่บทว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโดยมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง19%ภายในปี 2573 ค่ะและแผนแม่บทกรุงเทพนั้นระยะ 20 ปีก็ยังกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆเช่นการพัฒนาสิ่งแวดล้อมยั่งยืนสังคมคาร์บอนต่ำเมืองที่ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงนายชัชชาตินะคะผู้ว่ากทมก็มีนโยบายคาร์บอนคุมได้กทมปลอดคาร์บอนหรือว่า BMA Net Zero มีเป้าหมายให้หน่วยงานนะคะของกรุงเทพลดก๊าซเรือนกระจกในปี 2569 ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการดำเนินการตามนโยบายนี้นั่นก็คือการลดปริมาณการใช้พลังงานโดยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานครค่ะกรุงเทพมหานครได้มีหนังสือนะคะขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานในสังกัดเพื่อปฏิบัติตามนโยบายค่ะเช่นการกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์การปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศนะคะในอาคารสำนักงานให้สูงขึ้นหรือว่าไม่ต่ำกว่า 26 องศาเซลเซียสการแต่งกายในขณะปฏิบัติงานในอาคารสำนักงานรวมถึงการประชุมนะคะสามารถสวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีหรือว่าชุดลำลองค่ะยับยากรีดง่ายหรือว่าไม่จำเป็นต้องรีดด้วยก็ได้นะคะหรือว่าให้สวมใส่เสื้อแขนสั้นหรือว่าชุดลำลองเช่นเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลเสื้อฮาวายค่ะทั้งนี้ก็ให้คำนึงถึงโอกาสกาลเทศะความเหมาะสม
ก็ตามนโยบายฮะลด คาร์บอนเครดิตนะฮะลดพลังงานการใช้พลังงานนะฮะลดโลกร้อนก็ท่านปลัดได้มีหนังสือเวียนตามนโยบายท่านผู้ว่า ให้ค่าการแต่งกายก็ตามความเหมาะสมนะครับ แต่ว่า จะได้ไม่ร้อนมันสบายๆไม่ร้อนผ้าเบาๆมันก็ไม่ต้องเปิดแอร์นี่บางทีอยู่ที่เขตบางวันก็เปิดกระจก เปิดหน้าต่าง ช่วยครับสนองนโยบายครับ
สนองนโยบายเต็มที่เลยค่ะ เสื้อแขนสั้นค่ะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดี แต่มีการแอบหยิบเสื้อกทมมานิดนึงค่ะ แก้วน้ำค่ะ เพื่อจะได้ลดพลาสติก แอบมีหลอดนิดนึงปิดไว้ก่อนลำลองแต่ต้องสุภาพก็มีปกซะหน่อย ใส่เข้าไปในกางเกง สีก็สุภาพนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใส่ลายดอกก็กลัวโดนหยุมค่ะ ไปก่อน